มานำมาเลยเนาะผักอีตู่ จุกๆเลยครับ ใบบักหูดม้วนลงไปเลย ใส่ไปเลยครับยังไง อันนี้ไม่ได้ตำใส่ลงไปเป็นเม็ดเลยครับ บักพริก มาดับเหมือนแง่มนี่เนาะไฟ ครับสวัสดีครับพบพ้อกับบ่าวโอ๋เช่นเคยนะครับพี่น้อง อ่อมหมูใส่หน่อไม้ดองครับใส่หน่อไม้ส้มผักอีตู่ต้นหอมเนาะครับ ใส่พริกก็สิมีตำมีใส่พริกโดดลงไป ใส่ตะไคร้ใบบักหูดธรรมดานี่แหละครับพี่น้องบ้านเฮา เฮ็ดกินง่ายๆนะครับอยากกินได้ก็เฮ็ดกินจั่งซั้นล่ะผักก็สิมี สะระแหน่แบบพิการหลายคลิปแล้วพี่น้อง ผักกาดหินนะครับแล้วก็ ต้นหอม มาแซ่บบ่าวโอ๋ครับพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อ สำหรับคนที่ตามรับชมบ่าวโอ๋ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหยังเฮ็ดหยังก็ ขอให้ พบประสบแต่ความสำเร็จสุขๆมั่นๆนะครับพี่น้องมาแซ่บๆบ่าวโอ๋ครับ มา นำมาเลยเนาะผักอีตู่ จุกๆเลยครับ ใบบักหูดม้วนลงไปเลย สมๆนัวๆครับพี่น้อง มื้อนี้ลงคลิปค่ำจักหน่อยจริงๆถ่ายแล้วเมื่อวาน ผมสิบอกว่า โทรศัพท์ผมจักเป็นหยัง เวลาก็ขึ้นเลยครับตอนถ่ายอ่ะ กดหยุดเองกับมือ แต่ว่า คลิปบ่บันทึกพี่น้องกินอิ่มฟรีอ่ะ ใส่ไปเลยครับยังไง อิ่มฟรีไม่มีคลิปอะครับเคยได้ยินบ่ สั่งมันเนาะครับเอาไหม อันนี้ไม่ได้ตำใส่ลงไปเป็นเม็ดเลยครับ กินเบิดซะเนาะสะระแหน่ ไปทางเขาหาข้าวหาน้ำมากินนำกันนะครับพี่น้องเด้อ พากันได้หยังกินแลงเนาะ บ่าวโอ๋คิดอยากแต่แนวจั่งซี้ล่ะ แนวแบบต้องเฮ็ดกินเองอะครับ ค่อยสิได้กิน บ่มีน้ำให้ซดดอกครับ ผมมักจั่งซี้ล่ะ น้ำขลุกขลิก น้ำน้อยๆ เป็นของพริกโดด คำใหญ่ๆจักบาด เผ็ดพี่น้อง <coughs> แซ่บ บักพริก ผมสิตั้งชื่อเมนูว่าจั่งใดดีพี่น้อง ถ้าว่าอ่อมก็ได้อยู่เด้ น้ำมันน้อย ถ้าว่าแกงอะ มันก็บ่มีน้ำเนาะ โอ้ เผ็ด บักพริกนี่ รวมๆแล้วประมาณ 30 เม็ด ทั้งลูกโดดนะครับ ทั้งตำใส่ สุดยอดเลย มาดับมันงามนี่เนาะไฟ เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่แล้วพี่น้อง เห็นมุมมากเลย ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องเด้อ เป็นธรรมชาติของผมล่ะ สุดยอด ยอดของความแซ่บ เอ้า มื้อนี้บ่าวโอ๋ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้อง ไฟดับเสยพี่น้อง ตัดจั่งใดเนาะคลิปนี้ เอ้า จั่งใดก็ฝากขอบบุญขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ บ่ว่าจะทางไทยหรือต่างประเทศที่ตามรับชมบ่าวโอ๋ ฝาก YouTube บ่าวโอ๋สตอรี่เด้อครับพี่น้อง มี TikTok พร้อมเด้อ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวโอ๋เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวโอ๋ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ